มังกรไปส่งเขาครับเขาบอกน้ำตุ้มตุ้มตุ้มตามเขาไปส่งถึงบ้านเลย ถ้าออกจากศาลปุ๊บเนี่ยคนเดินข้ามสะพานคนที่ถือไปอ่ะร่วงทันที
มึงไม่ช่วยพ่อกูขอให้ชิบหายไร้ปัตตภี เนี่ยเดี๋ยวอินจะไหว้ข้างบนอยากจะพาน้องไหว้เพื่อแบบเป็นสิริมงคลเบิกที่เบิกทางสักหน่อยเดี๋ยวอยากจะให้พี่ผู้ใหญ่แนะนำแล้วก็เดี๋ยวพาไหว้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้กัน
ครับ
พอพูดถึงเรื่องการขอขมากรรมแล้วหอนเลย ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมเนาะตอนนี้เราก็จะเริ่มต้นถึงเวลาอันสมควรแล้วเราจะเริ่มไหว้เจ้าที่ก่อนนะคะเดี๋ยวให้พี่ผู้ใหญ่เป็นคนพาพวกเราไหว้นะคะอย่างถูก หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พอดีเมื่อกี้กำลังจะเดินไปในจุดตรงเนี้ยที่เป็นรูปภาพนี่แหละได้ยินว่า ดำรงก็เลยถามว่า ยังไงหนูไม่รู้ว่าคุณดำรงเคยขออะไรไว้หรือเปล่าก็เลยอยากให้กลับมาไหว้ท่านสักหน่อย องค์นี้เลยใช่ไหมคะ
ที่เราไม่ได้ทำจำลองแต่ทำแค่ เป็นล็อกเก็ตเป็นภาพถ่ายสำหรับให้เช่าบูชาเท่านั้นเอง
แล้วด้านบนมีมังกรจริงไหมคะบนหลังคา
เทียนต้องเหลือไว้ด้วยนะ เดี๋ยวตัวเองไม่มีใช้อ่ะ
มีมังกรปั้นอยู่สองคู่ครับ
เดี๋ยวดู
หลังคู่นี้หนึ่งคู่แต่คู่เนี้ยถ้า
อืม
พูดจริงๆตั้งแต่วันที่เชิญมาครับเจอพินิหารคือตั้งแต่เชิญมาก็
เป็นยังไงบ้างคะ
คนมาไหว้เจ้าเสร็จกลับบ้านนี่ท่านเหมือนมังกรไปส่งเขาครับเขาบอกน้ำตุ้มตุ้มตุ้มตามเขาไปส่งถึงบ้านเลย ถ้าคู่เนี้ยน่าจะศักดิ์สิทธิ์อภินิหารเยอะคู่แรก
ก็จะเหมือนกับที่เรา
เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีกร
กรอิมสื่ออะ มีกรมาเกี่ยวกับมังกร
กาบแก้วมังกรเราก็เลยงงว่าเพราะอะไรแล้วตอนที่เราสื่อเรื่องที่จะช่วยคุณอุ้มได้เนี่ยก็เป็นในศาลเจ้าแม่กวนอิมที่มีมังกรล้อมรอบแล้วพอมารอบนี้จะขอความกรุณาอีกให้ช่วยอีกเพราะว่าตอนแรกเหมือนทุกคนจะหันหลังให้ทุกคนจะไม่ช่วยเขาเพราะว่าเขาในเรื่องของติดในเรื่องของ
สอง
ถ้าจะมีเจ้าแม่กวนอิมที่มีศาลเลยที่วัดจะมีศาลไปดูมาแล้ว
คำสาป ใช่ค่ะ แล้วก็มาพอมาจุดนี้อีกก็พอดีในกรมันเหมือนประมาณว่าเขียนไว้ว่ามังกรกาบแก้วมังกรแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องแสงอุทัยซึ่งแสงอุทัยหมายถึงแสงพระอาทิตย์ฉันต้องเป็นมังกรที่โดนแสงพระอาทิตย์ได้อย่างชัดเจนก็เลย
โดนทั้งวันเลยครับอยู่บนหลังคา
แต่ว่าเราไม่เห็นไงเราแบบ ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์
นี่จะเป็นมังกรคู่แรกตัวแรกที่ปั้นครับเชิญครับพิธีเชิญแบบเข้ามาในชุมชนเลย
บัดนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกผิด
บัดนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกผิด
ขอกล่าวขอขมากรรม
ขอกล่าวขอขมากรรม
ขอให้ภารกิจที่ข้าพเจ้าจะกระทำนี้
ขอให้ภารกิจที่ข้าพเจ้าจะกระทำนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
จะตั้งตน
จะตั้งตน
ในการบำรุงพระพุทธศาสนา
ในการบำรุงพระพุทธศาสนา
นี่ไงเหมือนแสงพระอาทิตย์ ท่านโดนพระอาทิตย์ตลอดแล้วท่านก็อยู่กึ่งกลางระหว่างรูปพระอาทิตย์
อ๋อรูปพระ ส่วนมากศาลท่านถ้าบนบานเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ที่ไหว้จริงๆอ่ะถ้าเป็นชาวบ้านที่นี่นะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทะเลเรื่องทำมาหากินทางทะเลของหายโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยครับแต่หลังจากที่มีคนรู้จักเยอะขึ้นจากคนภายนอกจากสื่อเงี้ยก็จะเป็นพวกเรื่องเรียนเรื่องเด็กขอลูกอะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะเป็นหลากหลายเลยครับตามที่ต่างๆเนี่ยครับเขาก็จะมาไหว้พอสำเร็จก็จะแก้บนด้วยของเล่นที่นี่จะพิเศษคือจะมีของเล่นเอามาแก้บนนอกเหนือจากศาลอื่นๆที่ไหว้ขนมเปี๊ยะประทัดดอกไม้เป็ดไก่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วปกติของเล่นถ้าแบบเต็มที่แล้วเงี้ยผู้ใหญ่ไปไว้ไหน็คะ
ก เราก็จะเอาบริจาคให้กับเด็กต่างจังหวัด
ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับได้อุทิศท่านก็ได้บุญไปด้วย
ด้วยครับ ใช่แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ได้นะเอาออกจากศาลไม่ได้เลยถ้าออกจากศาลปุ๊บเนี่ยคนเดินข้ามสะพานคนที่ถือไปอ่ะร่วงทันที
อืม
ของเล่นท่านน้อยแล้วเหมือนท่านหวง
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยเยอะมากปีหนึ่งก็จะจุดธูปขอท่านแล้วก็เก็บรวบรวมไว้แล้วก็ ส่งไปให้บริจาคตามที่ต่างๆครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณที่ผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะขอบคุณข้อมูลมากๆเลยค่ะ มันเหมือนมีคำสาปแช่งหนึ่งที่เหมือนเห็นภาพพี่เขาพูดอะ มึงไม่ช่วยพ่อกูขอให้ชิบหายไร้ปัตตภี เหมือนประมาณว่าในเหตุการณ์เรือล่มอะเหมือนแบบ เขาคิดว่าทำไมถึงแบบทุกคนแบบรอดแต่ทำไมพ่อเขาไม่รอดคนเดียว ทำไมถึงแบบไม่ช่วยพ่อเขา แล้วก็จะมาไขว่าเหตุการณ์ในทะเลนั้นนะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่คราวนี้มันเหมือนประมาณว่าหลังจากเนี้ยมันมีการเรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่างๆที่แบบ ขยับจับโกงกันแล้วก็เลย มีเรื่องนี้ ตรงนู้นเลยนะคะหันหน้าไปทางนู้น เดี๋ยวนะมันเหมือนมีชื่อในอดีตแป๊บนึงขอฟังชื่อในอดีตชัดๆก่อน กิมเหมยกิมเหมยเหรอชื่อกิมเหมยเหรอ น่าจะประมาณนี้แหละ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กิมเหมย
กิมเมย
หลานอาเตีย
หลานอาเตีย
ในอดีตชาติ
ในอดีตชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอนคำสัจจะ
ขอถอนคำสัจจะ
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
ที่เคยกล่าวไว้
ที่เคยกล่าวไว้
ในพื้นที่แห่งนี้
ในพื้นที่แห่งนี้
ว่าหากใคร
ว่าหากใคร
ไม่ช่วยเตี่ยของข้าพเจ้า
ไม่ช่วยเตี่ยของข้าพเจ้า
ขอให้ไม่มีปัตตภีอยู่
ขอให้ไม่มีปัตตภีอยู่
บัดนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกผิดแล้ว
บัดนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกผิดแล้ว
ข้าพเจ้าขอถอนซึ่ง
ข้าพเจ้าขอถอนซึ่ง
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
คำกล่าวทั้งปวง
คำกล่าวทั้งปวง
อันให้โทษแก่ผู้อื่น
อันให้โทษแก่ผู้อื่น
ข้าพเจ้าขอขมากรรม
ข้าพเจ้าขอขมากรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จวบจนสิ้นลมหายใจของข้าพเจ้า
จวบจนสิ้นลมหายใจของข้าพเจ้า
และขอให้ทุกท่าน
และขอให้ทุกท่าน
ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า
ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า
ที่อยู่ณที่แห่งนี้
ที่อยู่ณที่แห่งนี้
ได้โปรดรับรู้
ได้โปรดรับรู้
และโมทนาบุญในการนี้ด้วย
และอนุโมทนาบุญในการนี้ด้วย
เดี๋ยวพานหนึ่งตั้งไว้อีกพานหนึ่งเดี๋ยว พี่ถวาย แต่เป็นพุทธบูชา แล้วเดี๋ยวพานนี้ พี่ตัด
มีสุสานจีนอยู่ที่ชลบุรี
บังเอิญไปอีก ใช่เพราะเมื่อกี้เป็นชื่อจีนก็เลยให้กล่าวว่าชื่อเดิมตัวเองในอดีต ไปค่ะข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศบุญ
ขออุทิศบุญ
ที่ข้าพเจ้าทำดีแล้ว
ที่ข้าพเจ้าทำดีแล้ว
ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ
ขออุทิศให้กับดวงจิต
ขออุทิศให้กับดวงจิต
ทุกดวงที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า
ทุกดวงที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า
บนผืนปฐพีแห่งนี้
บนผืนปฐพีแห่งนี้
บนผืนน้ำแห่งนี้
บนผืนน้ำแห่งนี้
ที่เคยมีกรรมเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า
ให้แฟนจับมือไว้เดี๋ยวตอนก้มอ่ะ
ค่ะโน้มไปให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้
จับไว้ ไม่ได้
ไม่ตั้งเลย
แปลว่าโอเคนี่แหละคือสัญลักษณ์ที่เขาบอกว่าเขารับรู้แล้ว
เรียงกันเป็นแถวเลย
ตอนแรกเป็นก้อน
พระอิมบอกว่าถ้ารับรู้ขอให้
แรง
บาย
ไหนอะผู้ อ๋อ อ๋อจบภารกิจจุดพลุ
เขาก่อกองทรายเจดีย์ อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ
อ๋อ
วัดสาขาค่ะ
เรื่องของมนต์ดำต่างๆสิ่งที่ทำได้บางคนบอกว่าแก้ด้วยมนต์ดำต้องเอามนต์ดำคืนแต่สิ่งที่ทำได้อย่างหนึ่งคือพุทธคุณค่ะไม่มีอะไรสำคัญเหนือเรื่องคำว่าเมตตานะคะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือ ต้องแผ่เมตตาให้เขาเยอะๆ ตัวเราก็ป้องกันตัวเราด้วย แขวนสิ่งมงคลนะช่วยได้และหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของนำน้ำพุทธมนต์น้ำอันเป็นมงคลมาดื่มมาชำระแล้วก็รักษาศีล สวดมนต์เจริญศีลทานภาวนาอย่าได้ขาด เหล่านี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ